น้องบัว ชาแนล
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ คุณพ่อบาสนะครับกับแม่บูมนะครับ จะพาน้องบัวนะครับ ไปเจอพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทที่
ตรงนี้นะคะ
กรุงเทพนะครับ
ถ้าใส่ตอนไปหาใส่ขาใส่
ในงาน Off the Mat หก ดี Mat นะครับผม
อันนี้ค่อยใส่ไปตอนที่ไปหาบิงไว้
เดี๋ยวไปดูน้องบัวแต่งตัวนะ
ใส่ผ้าใบไหมล่ะผ้าใบ
เอ้ย สวัสดีค่ะน้องบัว
ผ้าใบไหม
อ่า
โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้
น้องบัวแต่งตัวเสร็จแล้วน่ารักจังเลย เราจะไปหาพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทกันใช่ไหมคะ ถ้าน้องบัวพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะ น้องบัวคะไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำอะไรอยู่นะ เอ้ยดูช็อตอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทกันในงานนะครับ เราต้องใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงนะก่อนจะไปถึง
กระเป๋า
อ้าวน้องบัวแต่งตัวเสร็จแล้วเพื่อนๆ
โอเค
เรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะอุ้ยน่ารักจังเลย
สู้ตายไหม สู้ เจอพี่บิงไว้
สู้ตายค่ะ
โย่
ว้า
สู้ไหมคะตอนนี้ไม่สู้ง่วงใช่ไหมคะ
ย <laughs> ตอนนี้ยังไม่สู้นะครับง่วงนอนนะ
ง่วงใช่ไหมไปเซเว่นนะ ไปเซเว่นไปดูของขนมใหม่ๆกันเนาะ
ไปเดี๋ยวไปซื้อของเล่นก่อน
ซื้อของเล่นกันเนาะ
ไป โอเค
โอเคไหม โอเคไหมจะไปไหนจะไปไหน ไปซื้ออะไร ไปซื้ออะไรดี
ซื้อขนมใช่ไหมคะ
ไปเล
ไป
ย ไปซื้ออะไรคะ ไม่เอาเอา เคี้ยวหมดก่อน
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะครับ อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ก็จะถึงที่กรุงเทพแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพบกับบริ้งไบร์ทกันนะ
น้องบัววันนี้จะไปหาใคร หาใครบอกเพื่อนๆที่ไปหาใครคะ พี่บิงกับอะไร
วันนี้เราจะไปหาพี่บริ้งค์กับพี่ไบร์ทนะครับเรานัดกันไว้นะ
ใช่ไหมคะ
คนเดียว
พี่บริ้งค์คนเดียวเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้ไปหาพี่บริ้งค์ คนเดียว
bye bye พ่อก่อน bye bye เพื่อนๆก่อน
โอเคค่ะ
เออ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
<laughs>
หันมาหน่อยดิหันมาหน่อย
นี่แต่งตัวน่ารักมากนะครับน้องบัว
หันมาหน่อยเป็นคุโรมิ
นี
คุโรมิตัวน้อยไปเข้าน้ำ
่ <laughs> นี่นะครับ ระหว่างทางนะครับ ต้องหาอะไรรองท้องก่อนนะ
กินอะไรดีนะ
ไปลูกปะ
ขนม
ไปเลย
อ่ะหนูกินในรถกับแม่แล้วเลือกเลย
เอาขนมอะไรดีคะ เอาขนมอะไรดี ฝากพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทด้วยไหม เอาไปฝากไหม
บัวนี้อะไรเนี่ย เนี่ยเคเมอะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยเค
เอาอะไรอ่ะ
ฝากไหมคะฝากพี่บิงไบไหมอ่ะหยิบมาเลยสามอันลูก
เอาไปฝากพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทเหรอ
หยิบมาเลยค่ะสามอัน
น้องบัวนะครับ ซื้อช็อกโกแลตไปฝากพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทนะเนี่ย เป็นรูปเครื่องบินด้วย นี่นะ
ได้ไหมคะ อ่าใส่ตะกร้าไว้เลย โอเคเอาไหนอีกคะ เอาไหนไปฝาก จริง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 
อันนี้เอากี่อันลูก
โอเคคะ
อ๋อ <laughs> ใส่มาเลยค่ะ โอเค ไป
ไปดูขนมกัน
อ่ะเอาที่หนูกินบ้างนะ
ขนมกินในรถ
ที่หนูกินบ้าง เอาไหนดีคะ
อ่ะสั่งขนมต่อ
วันนี้แต่งตัวน่ารักนะครับน้องบัว
อันนี้ไปไหมลูกไหม อันนี้เอาไหมลูก ว่าค่ะ เส้นเส้นเอาไหมคะ
ตื่นเต้นนะเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยหืม
ตื่นกี่โมงบอกพี่พี่ดิ นอนเที่ยงคืน
นอนเที่ยงคืน
ให้กี่อันลูก
ตื่นกี่โมงคะเจ็ดโมงเช้า
สามหมดเลยเหรออ่าอ่าอ่า
โอ้โห
เอา
ซื้อไปเยอะเลยนะ
ค่ะ เอาไปดูขนมน้องบัวมั่งเลย ขนมห่อ
อ่ะไปครับ
ขนมห่อ
<laughs>
หืม
เอาน้ำไปไหม เอาน้ำไปด้วย
ต้องเอาอันนี้
อันนี้แม่กินลูก
เอา หมดเลย
ทำไมยังไม่ได้เหรอนั่นอะ
อันนี้อันนี้เราขนมตัวเอง
ไปแล้วไปหาของตัวเองแล้ว ไม่ให้คุณแม่กินกล้วยนะครับ ได้ยัง ซื้อน้ำไปด้วยนะ อย่าลืมซื้อน้ำไปด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะ เพื่อนๆ ตอนนี้น้องบัวขอซื้อขนมก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวแยกถุงก็ได้ค่ะลูก คุณแม่ผูกเชือกรองเท้าให้น้องบัวนะครับ
ตอนนี้น้องบัวกำลังเดินทางไปหาพี่บริ้งค์ไบร์ท YouTube นะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต น้องบัวตื่นเต้นไหมคะลูก ตื่นเต้นไหมยิ้มให้เพื่อนๆหน่อย สู้ตายไหมสู้ตายใครจะถ่ายรูปกับพี่บริ้งค์ไบร์ทบ้าง ใครจะถ่ายรูปบ้างคะ น้องบัวเปล่า น้องบัวถ่ายรูปกับพี่บริ้งค์ไบร์ทไหมคะ น้องบัว ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกันยิ้มยังไงยิ้มยังไง น้องบัว ตอนนี้เราถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วใช่ไหม ใครอยากเจอบริ้งค์ไบร์ทยกมือขึ้น ใครอยากเจอพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทยกมือขึ้นเอาเต้นโชว์หน่อยอยากเจอเต้นยังไงเต้นยังไง <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปซื้อตุ๊กตากันโอเคไหมคะให้พี่บริ้งค์หนึ่งตัวพี่ไบร์ทหนึ่งตัวโอเคไหมน้องบัวหนึ่งตัว โอเคนะคะบ๊ายบาย
นี่ ตอนนี้นะครับ เราถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะครับ เราอยู่ในฝั่งโรบินสันนะ
สวยไหมนี่สวยไหม สวยไหม
น้องบัวกำลังเลือกซื้อ
รอ อันนี้
ตุ๊กตานะครับ ไปฝากพี่บริ้งค์กับพี่ไบร์ทนะครับ
อันนี้สวยไหมคะ
สวยไหมเอ่ย
สวยเลยเนาะสี rainbow เลยเนาะ
เออ
เอากี่ตัวสามตัว
แล้วของน้องบัวล่ะลูก เหมือนกันเลยไหม
น้องบัวเอาเหมือนกันไหม โอเค พี่แบงพี่ใส่ถุงสามถุง
แล้วของน้องบัวล่ะคะ
สามถุง บัวเอาเหมือนกันใช่ไหมคะโอเค
อืม ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
โอ้
ตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
สองเก้าเก้า
อ๋อ เอาเหมือนกันเลยเหรอเหมือนกันหมดเลยนะ
โอเคไหมคะ อย่างนี้เลยนะคะ อืมมีตัวใหม่
นี่นะครับน้องหมีลายสีรุ้งนะครับ
อ่าอุ้ยมีเปื้อนหน่อย
น้องหมีลายสีรุ้งใช่ไหมคะ น้องบัว นะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ เรามา หาพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทกันนะ
ๆก็ดูเบอร์
เฮ้ย ไม่ต้องรับครับ
เออ
<laughs>
ใส่
มิจฉาชีพโทรมาด้วย
เอานี้ แม่ถือให้แม่ถือให้
ไป ไปจ่ายตังกัน
อ่าบาบา
น้องบัวไปจ่ายอ่าน้องบัวไปซื้อ
อ่าจ่ายตังค์นะคะ ไป ลงไป
เลือกได้แล้วนะครับ
ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
แม่หนูอันนี้นะ
ซื้อเหมือนกันสามอันเลยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะ นี่นะครับ คนเยอะนะครับ ในฟิวเจอร์นะครับ อือฮึ เดี๋ยวน้องบัวจ่ายตังค์ก่อนนะเพื่อนๆ จ่ายตังค์ก่อนนะคะ ตอนนี้นะครับ กำลังรอพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทอยู่นะครับ เราซื้อของกันมาเต็มเลย แล้วก็ เข้ามาทานอาหารนะครับ ที่ยาโยอินะ
ไหนลูก
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วไปพบพี่บริ้งค์พี่ไบร์ทกันเลยนะ
โอเค เจอพี่บริ้งค์พี่ไบร์ท
ค่ะ
แม่ใส่น้ำไหมแม่ราดน้ำ
<laughs> นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เราเจอพ่อแบงค์แล้วนี่ เจอพ่อแบงค์แล้วคนเยอะมากเลยนะ แล้วก็พี่ พี่บริ้งค์พี่ไบร์ทแล้วก็แม่กิฟต์นะครับ
น้องบัวน้องบัวถือตุ๊กตาไปให้พี่บริ้งค์ไบร์ทเลย
อ่า
น้องบัวถือมาเลยนะโอเคไหมคะ
เดี๋ยวเราออกก่อนเนาะ <laughs> ตอนนี้
น้องบัวน้องบัวถือให้บริ้งค์ไบร์ทเลยนะ
ตอนนี้เราออกก่อนนะครับ
อ่ะ
เราขอออกก่อน
อ่ะน้องบัวอ่ะ อันนี้ตัวหนึ่ง
สองตัว
ของตัวเลยนะเอาไปให้พี่นะ
สองตัวนะ
อ่ะ
ยืนนะ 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 ให้แม่ถือให้ แม่ถือให้ลูกหน่อย
อ้าว
แม่ถือให้ลูกหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
อันนี้บรรยากาศนะครับ คนเยอะมากเลยนะ
อ๋อ
นี่นะครับพ่อแบงค์นะครับ ตัวจริงพ่อแบงค์หอมหอม ฮึบไอเดี๋ยวป๊าป๊าขอวางหน่อยนะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ ได้ได้ได้ครับ อยู่กับป๊าอยู่กับป๊า อยู่กับป๊าป๊าก่อนนะ นี่นะครับ ไม่เอาไม่เอาใส่ไม่เอาเร็ว เออตุ๊กตาใส่ของเลย เดี๋ยวรอก่อนนะตอนนี้ คนเยอะมากเลยใช่ไหมครับลูก นี่นะครับน้องบัวนะครับกำลังรออยู่นะ รอเจอนะ พี่ไบร์ท พี่บริ้งค์ไปอยู่ใกล้ๆไหมคะอยู่ใกล้ๆไหมครับ ถามไหมอยู่ใกล้ๆไหมตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ ปึ๊บโอ้ย ไม่กิฟนะ พี่บริ้งค์พี่ไบร์ทนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าใกล้แล้วถ่ายรูปอีกทีนะครับ
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องบัว Channel ด้วยนะคะ